สวัสดีครับ ผมพุทธลักษณ์วันนี้มาแนะนำการค้นหา Google Search นะครับ โดยใช้ Google Search เนี่ยหาไฟล์เช่นพวกไฟล์ PDF นะครับ หรือเป็นPowerPoint Excel Word หรือเป็น Text นะครับ โดยใช้คำสั่งว่า file type นะครับ แล้วก็ colon แล้วก็ตามด้วย ประเภทของไฟล์นั้นนะครับ สมมุติว่าผมต้องการ ค้นหาคำว่า สอบราคาแล้วกันนะครับ ก็จะได้ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย เราก็ลอง เป็นประเภทอื่นบ้างนะครับ อย่างเช่น PowerPoint นะครับ ประกวดราคาเนี่ยนะครับ หรือผมจะเปลี่ยนเป็น PDF นะครับเดี๋ยวนะครับ แล้วก็ อาจจะใช้คำสั่งคู่กับไซต์ก็ได้นะครับ เช่น ผมต้องการ หาคำว่าประกวดราคาในเว็บไซต์ NBTC นะครับ กสทช.นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็คือว่าผลที่ได้ก็คือว่า คำว่าประกวดราคาในเว็บไซต์ของ NBTC นะครับ ก็จะออกมาทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับในการหาไฟล์ที่เป็น PDF หรือเป็น PowerPoint นะครับ ใช้ประเภทอื่นๆก็ได้นะครับ ลองหาดูนะครับ เป็นพวก Excel ก็จะเป็น XLS เป็น Word ก็จะเป็น DOC อะไรเงี้ยนะครับ ลองเอาไปปรับปรุงแล้วก็ลอง ทดลองใช้กันดูนะครับ วันนี้สวัสดีครับ